ดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาแม่นไผเนาะเฮียบัดพี่น้องนี่
ผมชื่อโตเกียวนะครับ เด้อชื่อเล่น ผมเป็นคนสร้างนาตาสมขึ้นมาครับ
นี่ครับ ซื้อโตเกียวซื้อเหรียญ
ครับ
อยู่ไสนี่ ตรงนี้เฮาอยู่ไสนาตาสมนี่
อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ
จุดพิกัด
บ้านพรหมศรีธาตุครับ
บ้านพรหมศรีธาตุตำบล
แม่
แมดนาท่มอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ
ครับ
เฮาไปเมืองครับข้างในเพิ่นมีอย่างไรไปพาไปเมือง
อันพวกนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปครับ จุดถ่ายรูปจุดเช็คอิน
อืม
ครับ
นี่พี่น้องจุดแรกเขาเรียกว่า จุดจอดยานอวกาศนะ
ครับ
หมายว่าผู้ใดมีเอายานอวกาศมาจอดได้ ผู้มีรถยนต์ก็จอดได้ นี่ อันนี้คือหยังคือซุ่มหยังอันนี้
อันบ้านผมห้องตูบครับอันนี้
เนี่ยบ้านนี้ว่าตูบสำหรับให้พักผ่อนนอนได้
นอนได้ครับ
ผู้ใดมาแคมปิ้งก็มานอนได้
ครับนอนครับ
เอง นี่ครับเฮาพามาเมืองเพิ่นมีปกติถ้ามานอนนี่คิดจังได
ถ้ามา
มาเป็นทีมเนี่ยมาเป็นแคมปิ้งสัก
เป็นแคมปิ้งนี่เก็บค่า
ทุกอย่าง หัวละ
หัวละ100ครับ คนละ100ครับ
หมายถึงกินพร้อม
ก็
บ่
อาหารเครื่องดื่มก็สามารถ
ต่างหาก
ถือเข้ามาได้ครับ หรือว่าจะสั่งกับทางร้านก็ได้ครับ
อ๋อ หมายก็ว่ามาพักมาแคมปิ้งนี่100 บาท
ครับผม
อืม
ก็
อาหารการกินถือมาเอง
ซื้อมาเองได้ครับ หรือว่าจะสั่งเมนูทางร้านก็ได้ครับ
อืม
ผมลงรายละเอียดไว้แล้วในเพจ
นี่เอาพาไปเมืองมีอย่างแน่มือนี่เอาพามาเมืองนอกไฮไลท์นะพี่น้องเนาะเป็นนอกตูบสำหรับนอนแล้ว รู้สึกว่าเฮ็ดแบบบ้านๆนี่เด้เนี่ยเมืองเนาะป้ายครับสังกะสีเด้เนี่ย
ครับสังกะสีเก่าๆเก็บมาแถวนี้แหละครับของ
นาตาสมบอกว่าคาเฟ่แคมปิ้ง
ครับ
นี่เขาไปเมืองเลย
อันนี้ก็เป็นสะพานไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่จักเฮ็ดอีหยังกับสะพานมาผังดูสิพี่น้องเอ้ย
ไม้ไผ่นี่
เฮ็ดให้มันคือหม่องอื่นบ่ให้คือว่ามีซื่อ
ให้มีซื่อครับ ให้คนขึ้นไปถ่ายรูปได้
อ๋อ แต่ว่าบ่มีน้ำ
ครับ แต่ว่าตั้งชื่อว่าสะพานข้าม
นี่โฉมหน้าร้านเด้อพี่น้องเนี่ย
เมนูก็ตามนี้
เดี๋ยวเมืองตะกอนเพิ่นหลังคามุงหญ้าคาเนาะบ้านเฮา
หญ้าคาครับ
หรือแฝกไหนมันบอกโก้คือแฝกเนาะ
ครับ
ข้างล่างเพิ่นเอาไอ้เขาเอิ้นปีกไม้หยังน่ะไม้แอมอ่ะ
ไม่อองเต้าครับ
ไม้อ่องเต้าเนาะ
ครับเป็นเศษ
นี่ครับบัดนี้มีหยังแน่เมนูที่เด็ด
เมนูที่เด็ดเป็นกาแฟครับ
กระบอกไม้ไผ่
กาแฟกระบอกไม้ไผ่ครับ
นี่ครับกาแฟกระบอกไผ่
ครับ
แม่นม่วนตั้งอยู่นะมาเมืองด้วยจักอันด้วยน่ะ
ผม
พร้อมที่
ครับ
นี่ครับ กาแฟกระบอกไม้ไผ่
ครับ
อันนี้หงายขึ้นได้พี่น้องเนี่ยไม้ไผ่ที่ทำจากนี่บ่ต้นที่เห็นเนี่ยบ่
เป็นกอไผ่แถวนี้แหละครับ อันนี้ก็ใช้เลื่อยมือตัดเหมือนกันครับ
โดยปกติเฮาที่ขายพร้อมแม่นบ่
แม่นครับ แต่ตอนนี้ไอ้กอไผ่มันบางนะครับแล้วผมก็เลยบ่ยังบ่อยากตัดมันผมก็เลย
ขออนุญาตจะบ่ซื้อไปไว้เป็นนั่นอนุสรณ์เนาะ
ครับ ครับครับเออครับ
นี่เจ้าของร้าน
จังที่ได้เป็นที่ระลึก
นี่ เพิ่นสิมีกาแฟสดก็มีเนาะแต่ว่า
กาแฟสดก็มีครับ
กาแฟอะไรก็มีครบเนาะมีหลายสูตร
ครับผมแล้วก็มีมาม่ากระบอกไม้ไผ่ครับ
นี่ครับ นี่มากระบอกไฟกาแฟกระบอกไม้ไผ่พี่น้อง
signature ครับนั่งกับตามกำลัง
เอาแนะนำดูนี่
ครับ
อันนี้นั่งแบบไหนอันนี้ขอนไม้นี่
นั่งอันนี้เป็นเวทีนะครับเด้ออันนี้
เอาเป็นเวที
เป็นเวทีสำหรับ คนที่จะมาแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
ยามค่ำคืนครับก็มีเวทีรองรับ
นั่งสุมหัวกันอยู่นี่
อาศัยครับ สมหัวกันอยู่นี่กับอันนี้กับจะเป็นอาจารย์นักดนตรีครับ
อ๋อ
คนนั่งกินกันอยู่ทางที่ครับ
อ๋อพูดนักร้องตัวอยู่ข้างหน้า
ครับนักร้องกับสินั่งนี่แหละครับ
อ๋อ
นั่งครับ
นี่ครับเป็นที่เขาเรียกเป็นหม่องนั่ง เก้าอี้เนาะบอกว่า
ครับเอาแบบง่ายๆครับ
เขา ง่ายๆ
ครับ
อันนี้แบบหนึ่ง
ครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งแบบนั้นพี่น้องเนี่ยตัดมัดฝังมาฝัง
ครับ
นี่ครับ อ่ะภาพไปยังปุ่นแม่นยังต่อไปนะ
ครับ ครับ
คือมีอัน นี่พี่น้อง เรามาที่ นาตสม
ครับ
บ้านพรมศรีธาตุ
มันเป็นสัญลักษณ์อิสรภาพครับ
อำเภอโคกสุพรรณ อันนี้
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับเนาะ
อ๋อฮิปปี้รัสต้า
ยินดี
love music
ครับยินดีต้อนรับสายพันธุ์
อันนี้ครับ มารถพวกประเภทอินดี้ทั้งหลายมาเบิดมาได้
ก็จะเป็นป่าครับเนาะ
นี่
ครับ
ตัวนี้
โต๊ะ
มาวันธรรมดาก็ได้ตรงนี้ นี่ครับปลา แบบครอบครัวก็สบายสบายอยากมานอนก็ได้
ได้ครับมาพักผ่อน
นี่ รับประกันความปลอดภัย
ได้ ร่มรื่น
ร่มรื่นจริงๆพี่น้องนี่
ร่มรื่นทั้งวันครับ
นี่ อันนี้คือกอไผ่นะพี่น้องไผ่บ้านก็คักแล้วนี่
<laughs>
นี่
ครับ
โอ
ก็มุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งครับ
้ เป็นมุมถ่ายรูปได้ไหนนี่
จุดเช็คอินครับ
โอ้กว่าสิเฮ็ดได้พี่น้องบ่แม่นง่าย นี่ครับเราไปต่อนี่ก็มองนั่ง
ครับ
ดูดอกไม้แบบ
ส่วนมากก็จะเป็นเศษไม้เก่าๆในป่านี่แหละครับผมก็ยกออกมากันเรื่อยตัด
นี่นะครับมองทิ้งขยะนี่เพิ่นเฮ็ดอ่อนต้อนได้หาบเอาเด้อล่ะ เขาเรียกว่าหาบสองคนบ่ได้บ่หาบ่เด้ออันนี้ทางไปปัสสาวะห้องน้ำบ่เนี่ย
บ่ครับอันนี้ทางเลาะป่าครับ
เอามีทางเราไปอีก
ผมเดี๋ยวผมจะพาไปเข้าทางพุ่นนะครับเดี๋ยววนออกมาทางนี้
นี่ครับเดี๋ยวเอาทางพี่เบิดก่อนไปย่างนี่ก่อน
ครับ ครับ
อันนี้ผู้ใดอยากนอนเล่นก็ได้แม่นบ่นี่
ครับผม
นี่มีเตียงแบบ
ครับ
มุมเสวนาเด้
มีมุมชิงช้าครับ
นี่ครับชิงช้าแบบบ้านๆเด้อนี่
ชิงช้า ใครมาก็ต้องนั่งครับ
ลูกหลานไผมาก็นั่งเอา
ครับนั่งเป็นชิงช้าตัวแรกครับ
นี่
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของที่ผมคิดไว้ทีแรกว่าผมจะทำแปลงผัก
อ๋อ
ออร์แกนิกครับ เป็นปลูกไว้กินปลูกไว้ขายแล้วก็ปลูกไว้แบ่งปันครับ
เอา
พวกนี้ก็จะเป็นผักคือกันครับอันนี้ผัก อันนี้ผมจะใส่ในเมนู มาม่ากระบอกไม้ไผ่ด้วยครับเด้อเป็น watercress ครับ
เขาเป็นพังยางบ้านเฮานี่ โอ้ watercress
watercress หรือผักเป็ดกินได้ครับ
เอามันกินได้บ่ watercress นี่ครับผักเก็ต
เป็นสมุนไพรครับเป็นผักสมุนไพร
นี่ อันนี้ก็อุดหลนซ่า
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
แก้ว
เอาบ่เป็นหยัง
ให้เป็ด
บ่ทายแล้วนี่จิบจังหน่อย